สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง Warhammer Age of Sigmar Organized Play Pack หรือก็คือกล่องจัดแข่งของซีซั่นล่าสุด สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เราไปดูข้างในกันเลย นี่นะครับก็คือ Warhammer Age of Sigmar โอ พี Pack Organized Play Pack ของซีซั่นล่าสุด หน้าปกนี้จะเป็น Soulblight Gravelords สุดน่ากลัวสุดสยองขวัญ สวยงามมากๆ เอาละเราไปดูข้างในกันเลย เปิดมาถึงปุ๊บ เราก็จะเจอ โปสเตอร์ประกาศงานกันก่อนนะนี่นะครับ เป็นซิลเวเนตนะฮะ ภพแห่งชีวิตนะครับ แล้วก็ ใบประกาศ certificate ทั้งหลายนะครับอ่า นี่เห็นไหมมีเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็รางวัลอะไรก็ได้ใส่อ๋อมีให้เขียนรางวัลเองด้วยดีมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์อ่าอันนี้นะครับจะเป็นแผ่นพับสนามนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกล่อง โอ พี Pack เนี่ยมีให้ทุกอย่างเลยจริงๆนะ มีสนามมาให้ด้วย นะครับ นี่ สนามเนี่ยถ้าผมเดาไม่ผิดมันจะต้องให้มาสองด้านนั่นไงล่ะ นะครับ ซึ่งบนตัวสนามเนี่ยก็จะมี Objective นะฮะวางประดับอยู่ให้อยู่แล้วตามสัญลักษณ์ของมันเลยนะครับ ด้านหนึ่งเป็นภพแห่งชีวิตนะครับ ด้านหนึ่งเป็นภพแห่งไฟนะ Ghyran กับชัยชนะครับ ให้มาทั้งหมด สี่ สนามด้วยกันนะครับ แล้วก็โอ้โหของแถมเพียบ นี่นะครับจะเป็น สำหรับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ จะได้รับนี่ครับโทเค็นตราสัญลักษณ์ ครบสักครบหนึ่ง เป็นพลาสติกอย่างดี มีลวดลายสวยงาม นะครับ ให้มาเยอะมากสำหรับผู้แข่งขันทุกคนเลยนะครับ อยู่ในนี้ นะ แล้วก็นี่ครับ trophy โอ้โห ดูเลยครับ เป็น ต้องเรียกว่าเป็นแท็บเล็ตของแชมเปี้ยนแห่งภพแห่งชีวิต มันคือตราของ Ghyran นั่นเองนะครับ เป็นโลหะอย่างหนักเลยนะครับ ปักปักปักเลยนะ แล้วก็มีสายห้อยมาให้ด้วยนะฮะ นี่สำหรับแชมเปี้ยนเลยนะครับ เวลาไปร่วมงานก็สามารถใส่สิ่งนี้นะครับ โชว์พลังของตนเองได้เลย ดีมากๆเลยนะ นี่น่าจะเป็นกล่อง โอ พี ที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับ ส่วนอันนี้ครับ คือเข็มกลัดครับ เข็มกลัดสัญลักษณ์รูปต่างๆนะครับ อ๋อเป็นตาของ Ghyran อ๋อไม่ได้มีแต่ Ghyran นะ มีตาอย่างอื่นด้วยนะครับ นี่นะฮะ เป็นเข็มกลัดเหล็ก เป็นแบบพินนะครับ นี่โอ้โหเป็นเหล็กอย่างหนานะครับ ดีมากๆเลยนะสำหรับผู้ที่เข้าแข่งขันนะครับ นี่เป็น Organized Play Pack ที่ให้ของเล่นเยอะจริงๆ และที่เพื่อนๆรอคอยกันมากที่สุดแน่นอนเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากที่วัดตลับเมตรนั่นเอง ไม่ใช่ กระดาษแข็ง เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ ประกอบกันอย่างนี้ โป๊ะ อ๋อไม่ใช่เป็นแบบสอด โอ้โอ้โอ้ นี่โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ มันคือ Combat Gauge นะครับ ตัววัดระยะนั่นเองนะครับ หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้วนะฮะ เป็นลวดลายของกีรันนะครับ มีตราของกีรันอยู่นะครับ โอ้ ครับเรียกได้ว่าเป็นเซตแข่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่เคยมีมาจริงๆ และนี่นะครับก็คือ Warhammer Age of Sigmar Organized Play Pack Season สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ฤดูกาลแห่งการแข่งขันของ Warhammer Age of Sigmar ได้มาถึงแล้วนะครับ เราจะจัดส่งกล่องนี้ไปให้กับร้าน Warhammer ทั่วประเทศเลยทีเดียว พบกันที่ Legendary Wargame นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ